โครงสร้างของกิจการรัฐระหว่างไทยกับ
มีการผ่านสภาโดยให้มีมุสลิมหนึ่งคนเสนอพรบเรื่อง
ครับคุยเรื่องยาเสพติดครับผมเห็นว่า ทางที่
ปัตตานีนะครับได้ ดูอา
แถลงการ สมาพันธ์คณะกรรมการอิสลาม 15 จังหวัดภาคใต้ ข้อ 1นะครับ ส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง ตามระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากคุณสมบัติ การดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ได้ระบุ ไว้ในพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี 40 ระบุว่า จะต้องเลื่อมใสในระบบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประการที่สอง ขอให้กำลังใจ ท่านเลขาธิการศูนย์บริหารอำนวยการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านทวีสอดส่อง และ ข้าราชการ กระทรวงทบวงกรม ให้ปฏิบัติหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ข้อที่3ขอให้ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลักดันให้มี การปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย ที่เกี่ยวข้อง กับกิจการของศาสนาอิสลาม เช่น พระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี 40 พระราชบัญญัติการบริหารพระราชบัญญัติการส่งเสริมกิจการฮัจญ์พ.ศ. 2524 แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2532 ข้อที่ 4 เรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทย ดำเนินการ ร่วมดำเนินการ7ด้านดังต่อไปนี้ 1. การแก้ไขปัญหาป้องกันยาเสพติด ประการที่ 2เรื่องการศึกษา พัฒนาคุณภาพและชีวิต ของอิสลาม ประการที่ 3ส่งเสริมการศึกษา ประการที่ 4นะครับ พัฒนา ศักยภาพ กลุ่มสตรีและมุสลิมะ ประการที่ 5การดำเนินงาน เกี่ยวกับเรื่องกิจการฮัจญ์ของประเทศไทย ประการที่ 7นะครับการ พัฒนา มัสยิดเพื่อเข้าสู่ AEC หรือประชาคมอาเซียน ทั้งหมด 7 ประการ ที่สรุปไว้ให้กระทรวงมหาดไทย มีการผลักดันและรับผิดชอบ ทั้งหมดในแถลงการของคณะกรรมการกลางของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด15จังหวัดในครั้งนี้ถือเป็นแถลงการร่วมระหว่างพวกเราทั้งหมด ในส่วนของพี่น้องมุสลิม เชื่อเหลือเกินว่าการแถลงการในวันนี้จะเป็น สิ่งที่ นำให้สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รู้จุดยืนของผู้นำองค์กรของอิสลามในประเทศว่าเราในขณะนี้จะมีการ ทำในกิจกรรมทุกเรื่องก็ต้องเป็นจุดยืนของพวกเราร่วมกันใน15จังหวัดก็ขอการแถลงการจากในส่วนของสมาพันธ์กรรมการอิสลาม15จังหวัดภาคใต้ไว้ณบัดนี้ขอบคุณมากครับ
แล้วใช่ไหม ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ ครับ จังหวัดยะลาก็ให้
วันนี้ ผมในฐานะเป็นตัวแทนของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมาก กับ สมาพันธ์คณะกรรมการอิสลาม ที่ ถือว่าในนามของสมาพันธ์15จังหวัด ภาคใต้ ได้แสดงตน ได้ ออกมา ประกาศ ถึงบทบาทของตน อย่างชัดเจน ในการที่จะมีส่วนร่วม สร้างสรรค์พัฒนา สังคม มุสลิมในประเทศไทย ซึ่งถือว่า เป็นสิ่ง ใหม่ ที่เกิดขึ้นผมคิดว่าสิ่งที่พวกเรามาประชุมกันและสิ่งที่เราได้แถลงการวันนี้ สอดคล้องกับสิ่งที่มีอยู่ในยุทธศาสตร์ทั้ง9ยุทธศาสตร์ของศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั้งที่เป็นแผนปฏิบัติการของ9แผนของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั้ง111กลยุทธ์ที่มีอยู่ในแผนปฏิบัติการและยุทธศาสตร์ดังกล่าว ฉะนั้นผมคิดว่าการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยที่องค์กรใหญ่ในภาคใต้สมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามทั้ง15จังหวัดที่จะมีการขับเคลื่อนและที่แถลงไปในวันนี้เป็นสิ่งที่สอดคล้องและสามารถที่จะทำให้เกิดสัมผัสได้ในสังคมของมุสลิมต่อไป ฉะนั้น ด้วยความคาดหวัง ของศูนย์บริการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และของสังคมมุสลิมที่จะเห็นบทบาท การขับเคลื่อนของคณะการอิสลามประจำจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดและจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเกิดเป็นประจักษ์และเห็นจริงได้ในเวลาที่ผมคิดว่าก็คงไม่ยาวนักต่อไปครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านและคิดว่าในโอกาสต่อไป การทำงานร่วมกันระหว่างสมาพันธ์คณะกรรมการอิสลามประจำ15 จังหวัดชายแดนภาคใต้ กับศูนย์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีอย่างต่อเนื่องครับขอบคุณครับ